รักก็คือรัก หลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันมันเป็นวาฬที่เกย กลืนน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล นี่นะคะก็เป็นไดฟุกุนะคะไส้สตรอเบอรี่ชาเขียวนั่นเองแล้วเพิ่มแป้งที่หอมนุ่มเข้าไปนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะซื้อไปง้อแฟนได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆซื้อไปนะคะเฟิร์นรับรองค่ะว่าแฟนของเพื่อนๆเนี่ยจะรักจะหลงเพื่อนๆแน่นอนนะคะ ซื้อไปง้อซื้อไปง้อกัน อย่าลืมนะคะ มาอุดหนุนครัวครูเฟิร์นกันได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ